ให้เกียรติพี่กูด้วย
เสียเวลาว่ะไม่มีอะไรก็หลีกทางไปจะกลับบ้าน
เฮ้ย
อะไรวะ
กูไม่ได้ดีกับมึง กูจะมาหาลำแพง
ลำแพงมันไม่มีอะไรจะคุยกับมึงหรอกไอ้เวียด
ลำแพง แต่กูมีลำแพงจ๋าพี่มีข่าวดีจะบอกลำแพงรู้ตัวว่าลำแพงกำลังจะสุขสบายตลอดชีวิตของลำแพงแล้ว
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
เอ้า ตกถังข้าวสารเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย แม่พลอยยกลำแพงให้แต่งงานกับพี่เรียบร้อยไปแล้ว
พี่พงษ์ นี่เป็นเรื่องจริงเหรอพี่
ก็มันนะสิเรื่องนี้นี่แหละที่พี่กำลังจะบอกฮะก็ดีแล้วเองก็บอกมันไปเลยว่าเองรักเองชอบมันหรือเปล่ามันจะไม่ต้องมาตามแล้วหรือ
พี่เวียคือว่าฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบพี่ถึงอยู่กันไปน่ะฉันก็ไม่มีความรู้สึกดีให้กับพี่หรอกจ้า
มึงได้ยินหรือยังฮะได้ยินเต็มสองรูหูหรือยัง
พี่กลับไปเถอะ
ว่าลำแพงมันไม่ได้รักไม่ได้ชอบมึงมึงก็หลีกทาง
เอ้ย
พวงถามจริงๆนะ มึงห่วงหรือมึงหึงวะ มึงกันมากเลยอะ
กูก็ต้องหวงสิอยากให้น้องมันมีผัวดีๆ
นี่มึงไม่ต้องไปยุ่งเขามาอยู่ตรงนี้มาดิ
เอ้า
นมัสการครับหลวงพ่อ
ดึกป่านนี้พระมาทอกทำโอ่ง
ยังไง
วันนี้ไม่รักกันไม่เป็นไร อยู่กันไปเดี๋ยวก็รักกันเองนี่เอาเป็นว่าพวงหลบ จะคุยกับลำแพง
ไอ้เวียดมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไงวะ
ไปแต่ง ไปตัดชุด
ลำแพงมันบอกว่ามันไม่ได้รักมึงมึงก็หลีกทางมาได้แล้วไปกลับบ้าน
เฮ้ย กูบอกให้มึงหลบไง
กูบอกว่ากูไม่หลบไงมึงจะทำไมฮะ
โอ้โหนี่มึงยืนท้าทายกูต่อหน้า
เออ
อีพวง
ทำไม
มึงเก่งเหรอ
เออจริงวะ
หลบไม่หลบ
กูไม่หลบ
ไม่หลบไม่หลบฉุดแม่งเลย โอ้ย
เอาแล้วครับ
อีพวงเอาจ้าพี่พวงเอาไป อีพวงเฮ้ย อีพวงไปดิ ไปดิชวนไปไปดิ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม อย่าตามมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เนี่ยอุ้มไปพี่
ไปไหนแล้วไม่รู้
เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เฮ้ย เอา เฮ้
หนีมันไปพี่หนีมันไปเลย
เฮ้ย
เป็นน้องสาวพี่ไม่ชอบไหมวะ
ไอ้เว้ยชอบคนแก่แบบนี้
เดี๋ยวมาเลย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หวาน
อย่านะ
ไอ้พวก
ชอบหัว
อะไรอะ
เอ้าเฮ้ย
ช่วยด้วย
เอา
ช่วยด้วย ช่วยพี่สาวด้วย
ไอ้หวัง เฮ้ยโอ้ย
สมน้ำหนัก
เป็นลูกผู้ชายภาษาอะไรวะ มาทำร้ายร่างกายผู้หญิง มึงมันนี่น่ะตัวเมีย
โอ้ยช่วยฉันด้วยจ้ะฉันเจ็บไปหมดแล้วโอ้ย
มันเจ็บไหนหรือเปล่าครับ
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยจ้ะ
มาช่วยนะ
จ้ะขอบใจจ้ะ
มึงเห็นแล้วว่ากูกระทืบมันอยู่เมื่อกี้ มึงดูผิดเปล่าอ่ะ กูอยู่ข้างล่างนะน่ะ
เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย
ช่วยด้วยจ้ะ
เสียชาติเกิด
เฮ้ย มึงใครอะฮะเสือกมาสอนกูเนี่ย รู้เปล่าว่ากูเป็นใครอะ ฮะ
มึงเป็นใคร
กูเนี่ยคุณเวียดลูกกำนันวังคุ้มที่เจ้าเจ็ดเว้ย เฮ้ยไม่อยากตายหลีกทางนั่นเรื่องผัวเมียจะเคลียร์กันนี่เมียกู
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่กระทืบมาเลยกระทืบมาเลยจ้ะ
อีพวก
ทำไม
เมียพี่ไอ้น้องชื่อเขียวเมียพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะฉุดน้องฉัน
สิ่งที่มึงทำมันไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่ามึงเป็นลูกผู้ชาย
ขันหัว
ก็ไปกราบขอโทษเขาซะ และกูจะไว้ชีวิตพวกมึง
เฮ้ยถือกราบเลยเหรอ เอาละ เสือกหาเรื่องเองอยากตายใช่ไหมเอาเลยพี่ไอ้หวังเก็บแม่งเลย
โอ้ยได้เวลาเก็บแล้ว
ระวังตัวด้วย
เอาเฮ้ย
ไม่บอกนะจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ยยอดเลยอะ
โอ้ยควายไม่ได้เรื่อง พี่เฮ้ย มึงเจอกูมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้วัน พี่โดนแล้ววัน ไอ้วันไอ้ชิบหาย กูโดนแล้วเนี่ย
ครับผม
มาช่วยกู
ช่วยไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เฝ้าพวงหลีดให้เบล
กูหลีพ่อไง
รางวัลเอารางวัลเหรอ แต่กูไม่รู้เห็นป้ายอิงเจ็ตเต็มแล้วกูสงสัยเนี่ยเดี๋ยวนี้ป้ายไฟอโนมีศาลพระภูมิด้วยเหรอวะ
ไม่มีที่ตั้ง
ไป เดี๋ยวนี้เขายกศาลพระภูมิมาเป็นป้ายไฟให้มึงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นบ้านใหม่กู
โอ้บ้านมีเสาเดียวเหรอไม่ใช่ที่ไหนหรอกเฮ้ย
มึงสินะ
ไฟดูดไปแล้ว
นี่มึงเหยียบลูกกำนันอยู่เนอะเฮ้ย
ไอ้เบี้ย มึงสินะที่เป็นนักเลงหัวไม้ เที่ยวก่อกวนชาวบ้านเจ้าถิ่นไม่เว้นแต่ละวัน
เฮ้ยโอ้ ย
มึงจำชื่อกูไว้
โอ้ ย ไม่เหยียบเป็นรถเลย
กูชื่อว่าไอ้แก้ว
ไอ้แก้ว
และมึงจำหน้ากูไว้ วันนี้กูจะไว้ชีวิตมึง มึงจำหน้ากูไว้ และสักวันหนึ่ง มึงจะต้องเดือดร้อนเพราะหน้านี้ ไป
ไป
ไปไหนแล้ว พี่จะรีบไปไหนจะเก็บมันอยู่แล้วเชียว เก็บมันเนี่ยเร็วๆสิ พอแล้วนะพอแล้ว
เก็บตัวเองแล้วก็รีบกลับบ้านไป เก่งจริงๆพาทีที่นู่นเลย กลับบ้าน
แต่งตัวเหมือนกันด้วย
ยืนนับตังค์อยู่ไอ้บ้าน
ครับ
กลับบ้าน
เอาคืนนี้พี่กลับ
สงสัยอะไรอีกอะ
ฮะ
สงสัยอะไรอีกอะ
สงสัยว่ามันจะตัดกินตอนไหน
เนี่ยมันกินไม่ได้มันเป็นเค้กแบงค์แบงค์
อ๋อ
เป็นเค้ก
เค้กแบง
อันนี้บอกตัดไม่ได้
แบงค์ ทำไมอะ
ก็แบ่งกันแล้วนะ
เค้กแบงค์ไม่ใช่แบงค์
กลับบ้านไป
กลับเหรอพี่
อยู่ตรงที่หรือไปก่อน
ปกติเล่นแถวนี้พี่ไม่ค่อยกลับบ้าน
ไม่กลับไม่กลับ
ไม่กลับต้องไปไหว้พญานาคก่อน
เดี๋ยววันนี้กะว่าจะนอนหอรังสิตสักคืน
เอาอีกแล้วเหรอฮะ
มึงมีหอเดี๋ยวรังสิตเนี่ยฮะ หอมึงเยอะเหลือเกินนะหลายหอ
มีเขาซื้อไว้แต่ไม่ได้ซื้อไว้นอนเอง
ซื้อไว้นอน
เขาซื้อไว้ให้ใครนอนไม่รู้
กูรวยอ่ะ
ร่ำ
กูซื้อให้ใครนอนก็ได้อ่ะ
รวย
กูโตแล้วกูทำอะไรก็ได้หอแถวนี้กูมีเยอะ นี่น้องๆในสังกัดกูมี 7-8 คน
นี่ นอนห้องเดียว
ไอ้หอที่มึงไปอยู่อ่ะผู้หญิงหน้าตาเหมือนกูทั้งนั้นแหละ
เขาไล่ยังไม่ไปอีกไปเที่ยว
กูไปแน่
เออ
โดยเฉพาะมึงนะ
ทำไม
มึงระวังตัวนะ เก่งนะพอมีพวกมาเว้ยเก่งนะ กระทืบกูนะ อย่าให้กูเจอกลางลูกกลางทางคนเดียวนะ
ทำไม
จะแทงไม่นับรูเลย ไอ้ละกลัวอะไร มึงระวังตัวนะแม่งเหยียบย่ำกูมึงมีคนนึงมึงระวังตัวนะระวังกูนะ
ทำไมพี่
ทำกูจะทำป้ายแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำให้เหมือนเดิมเลยนะ
ความในใจฮะหัวหน้าความในใจ มันไม่ได้รักเราจริงหรอก มันต่อยหลอกๆก็ต่อยได้ทีนี้มันต่อยจริงครับ มันต่อยหลอกๆมันก็ต่อยได้ฮะ
มันวางยากูคนว่าเฮ้ย
ลิเกมันทำทีได้ต่อยแรงเลยก็ได้แต่มันต่อยจริงครับมันหมั่นไส้จริงฮะ
ผมไม่พอใจแหละ
โชว์คนรังสิตไงที่หอไง
ผมไม่พอใจที่ชอบแอบตรวจโทรศัพท์
โอ้โหแล้วดูน่ะมันจะผากยุบไปข้างนึงเลยนะ
ไปไป เฮ้ยขึ้นทำไมขึ้น
แสดงว่าหอที่มันมีต้องหักต้องใหญ่กว่าหอเราแน่เลย ไปซะได้ก็ดีมึงไปเรียกคนวอยมาทำให้เหมือนเดิมเลยนะ พ่อหนุ่ม
ปลอดภัย
ขอโทษทีจ้ะอุ้ยขอบใจมากเลย
ใช่จ้ะ
น้ำใจก็งามพระคุณนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ใจเย็น เฮ้ย
ไอ้บิ๊กไม่ต้องถึงก็ผูกคอตายแล้วเพื่อน
ขอแค่หนึ่ง
พี่รับผิดชอบหน้าที่ แล้วกูจะขึ้นกูลงไงวะเนี่ย ไอ้น้องเล่นไปพี่ทำงานเอง
เพชรไอ้บิ๊กมันจะเอาตีนคีบขึ้นมา
พี่หมายมึง
เอ้ยระวังให้ดีนะกูแช่งไว้เยอะด้วย
ชาติขาด
มันต้องเอาลงก่อน
ผมไม่ได้จะอย่างนั้นอย่างนี้นะหัวหน้าแต่อย่างนี้เขาเรียกว่าคนสันดานไม่ดีครับ ผมไม่ได้จะยุจะแย่อะไรหรอกแต่ทำอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องฮะ
ขอดีมากเลย
มาแหมเอ้ยไม่น่าลูก ไม่น่าลูกเลย
ทำดีทำเขามันแก้ตัวไม่ได้
รีบมาเชื่อมากูขาสั่นแล้วนะ
นี่ พ่อหนุ่มชื่อว่าอะไรนะจ๊ะ
อ๋อฉันมีชื่อว่าแก้วจ้ะพี่สาว
พ่อแก้ว
แล้วก็นี่
เพื่อนชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อว่าเจ้าขวด
เอ๊ะพ่อแก้วพ่อขวดพี่เนี่ยอยู่บ้านเจ้าเจ็ดมาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยแต่งตัวก็ไม่เหมือนคนบ้านเจ้าเจ็ดด้วยพ่อหนุ่มมาจากไหนแต่จ๊ะ
มาจากชานเมืองนะจ๊ะ
มาจากชานเมืองลองดูซิ
ขอบใจมากเลยพี่น่ะชื่อว่าพวง
พี่พวง
เนี่ยน้องสาวพี่ ชื่อว่ารำแพนและ
ลำพึง
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ลำพึงค่ะ
ลำพึง
จ้า
เอาอย่างนี้นะพ่อแก้วในฐานะที่พ่อแก้วน่ะมาช่วยเหลือพี่เอาไว้พี่อยากจะขอบน้ำใจพ่อแก้วเหลือเกินเอาเป็นว่าถ้าไม่รังเกียจเนี่ยพี่จะชวนไปกินข้าวที่บ้าน
โอ้โห
พี่พวงพี่ทำกับข้าวอร่อยนะ
พี่พวง ขอบใจมากเลยนะพี่พวงแต่พอดีว่า เดี๋ยวต้องถามเพื่อนก่อนว่าจะไปหรือเปล่าเพราะว่าก็เกรงใจพี่พวงเหมือนกัน
นี่ ขวด
ครับ
ฉันจะชวนพ่อขวดกับพ่อแก้วนะไปกินข้าวที่บ้าน
ไปดู
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปว่ายังไงจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นก็
แต่ว่าถ้าจะให้ผมไปอยู่อย่างนั้นนะผมอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่มีอะไรมาเลย
ใช่เราไม่ได้เตรียมตัว
ไม่มีหมอนมาเลยครับ
ไม่มีเอากับฉัน
ไม่มีมุ้งเลย
เอาที่ฉัน
ไม่มีแม่เลย
ต้องไม่มีเมียสิต้องตัดมุก
เอางี้นะคุณผมยังไม่มีพ่อเลยคุณเป็นพ่อให้ผมแทนได้
ก็ได้ลูกชาย
ครับ
จะเอามาเป็นผัวเทศเป็นพ่อมันซะแล้ว
เดี๋ยวจะให้พี่เขาไปเป็นพ่อใช่ไหม แล้วจะทำบ้านทรงนั้นใช่ไหม
จะให้พ่ออยู่คนเดียว
ดีเลย
ทรงนั้นอยู่ไม่ได้อึดอัดต้องทรงนี้ค่ะ
นู่น
หลังใหญ่
โอ้ยพร้อมกันเลยเนาะไม่คิดจะรอแม่รอญาติกูมาไง
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปรอที่บ้านก็แล้วกันน้ำแพงอีก